เสื้อผ้าเก่าๆ ที่เจ้านั้นเซาอยากใส่ มันเริ่มสิบ่ถูกใจ บ่ทันสมัยตามกาลเวลา เก็บไว้ก่อนเด้อ อย่าฟ้าวดึกถิ่มเข้าป่า ของที่เจ้าบ่เห็นค่า มันซอยเยียวยาคนทุกข์คนยาก ขอทานน้ำใจ หลั่งไหลมาโฮมมาตุ้ม มาซอยอบอุ้มครอบครัวที่ยังลำบาก ร่วมส่งแฮงใจฮอดคนฝั่งซ้ายที่ยังทุกข์ยาก ของบ่ใช้ร่วมบริจาค ติดต่อบ่ยากช่องทางออนไลน์ บ่าวเอสังคม สิอาสาฝากความทุกข์ยาก
สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย และก็ทางฝั่ง สปป.ลาว และก็อีกหลายๆ ประเทศที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องบ่าวเอสังคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้กะมีเมนูเด็ดๆ อีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ก้อยปลานิลครับ มื้อนี้พี่น้อง เอาเนื้อมันมาก้อยเนาะ ก้อยแล้วก็เอาโครงมันกับไอ้ซุ้มไอ้หัวมันครับมาต้ม ต้มซดน้ำฮ้อนๆ เนาะ พวกหนังติดท้องประมาณนี้ครับนี่ นี่พี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ เนาะ ไอ้ก้อยปลานิลนี่ เนื้อมันเฮาซอยมาแล้วพี่น้อง เฮาก็มาเอาบักนาว บีบบักนาวข่าเนาะ เพื่อฆ่าเชื้อเนาะ เอาบักนาวข่า บางคนเพิ่นก็ ถ้าเป็นสูตรพี่เล็กที่เคยเฮ็ดสู่กันกินเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะเอาโซดา โซดาข่า บีบ เพิ่นจะบีบให้น้ำคาวมันออกก่อน อันนั้นคือสูตรทางขอนแก่นเพิ่น แต่ว่าสูตรทางหนองคายนี่เพิ่นจะเอาน้ำบักนาวข่าครับพี่น้องครับ มันก็จะฆ่าเชื้อฆ่านั่นได้เนาะ เอามาพี่น้อง บาดนี้ มื้อนี้กินข้าวนำกันครับ ก้อยปลานิลแซ่บๆ ผักเครื่องเคียงเฮาก็นี่แหละครับ มีผักสะเม็ก แล้วก็หอมรวม พลูคาวตอง บักแตง แล้วก็ต้นหอมอีกคือเก่าแหละพี่น้อง กับใบบักกอกเนาะ ครับ มีกระเทียมหัวพร้อม
ฮอดคนฝั่งซ้ายที่ยังทุกข์ยาก ของบ่ใช้ร่วมบริจาค ติดต่อบ่ยาก ช่องทางออนไลน์ บ่าวเอสังคม สิอาสาฝากความทุกข์ยาก เส้นทางลำบาก
เมนูดิบนี่ก็คือเก่าแหละพี่น้อง ดาวเพิ่นก็กินนำบ่ได้เนาะ
สิไปสู่หม่อง สินำเข้าของจากทานน้ำใจ เป็นตัวแทนพี่น้องฝั่งไทย เชื่อมจิตเชื่อมใจ สัมพันธ์มั่นแก่น
ชวนเพิ่นมานั่งกินนำอยู่ บอกเพิ่นว่าคั่วเอาก็ได้ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่น
น้ำโขงขวางกั้น ขีดคั่นดินแดน
คำใหญ่ๆ พี่น้อง
แต่บ่อาจแยกใจของเฮา พี่น้องไทยลาว คือจั่งเขตแดน สิดนปานใด
แซ่บเด้อ ก้อยปลานิล มันยำกึดกัดกึดกัดเนาะพี่น้องเนาะ หนัง มีหนังมันพร้อม
สิยังเหนียวแน่น คือปั้นข้าวจี่เด้อพี่น้อง
ซดน้ำฮ้อนๆ ก้อยเนื้อมัน เดี๋ยวพริกความได้พี่น้อง คำตาสวด คำใหญ่ๆ เลยคุย พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน ใส่แพวเข้าไปพร้อม หอมคัก หอมหมากแพวพี่น้อง ผักสะเม็กมันสิออกฝาดๆ จักหน่อย ก้อยปลานิลนี่ ก้อยออกส้มๆ เด้อพี่น้อง จั่งสิแซ่บ ส้มจักหน่อยๆ ส้มนัวๆ ก้าง ต้มนี่มีก้าง แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ คำใหญ่ๆ เลย กันหอมแดงขึ้นสมองดีขนาดพี่น้อง <laughs> ครับ นัว น้ำต้ม พี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดคลิปกินมานี่ใบบักตูมเกิดนำก็สิบ่ทันล่ะพี่น้อง <laughs> ส่วนผู้ใดว่าถ้าเบิ่งไปลาวเนี่ย อีกบ่โดนเด้อพี่น้อง สิได้ไปอยู่ครับ สิไปอยู่ครับ ออกเดินทางอยู่ กัดหอมแดงเข้าไป ขึ้นสมองดีขนาด ช่วงนี้คันออกเดินทางกะฝนตกดุเนาะพี่น้องเนาะ มันกะเดินทางบ่ค่อยสะดวกปานใด พี่น้องเดินทางกะระมัดระวังเด้อครับ ฝนตก ขอให้เดินทางปลอดภัย ฮอดที่ ฮอดจุดหมายโดยสวัสดิภาพ ปลานิลตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง มันโต 2 โลบ่ตัวนี้ สุดยอดพี่น้อง ตุ้ยเอาคำใหญ่ๆ แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง บ่าวเอมักมากเลยก้อยปลานิลเนี่ย ย่ำกึดกัดกึดกัด โอ้ เผ็ดพี่น้อง ใส่ลูกโดดหลายโพด พริกผงก็หลาย แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง ปลานิลปลามันใหม่เนาะ ปลามันสด ไปซื้ออยู่หม่องเพิ่นอันขายอันปลาตลาดเลยเด้พี่น้อง ลอยน้ำเป็นๆ อยู่น่ะ เพิ่นก็จับขึ้นมาฆ่าให้เลย โอ้ เสียดายเด้เนาะ เบิดไวโพด คำสุดท้ายพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก อ้าว เบิดละพี่น้องบาดนี้ <laughs> เสียดายอยู่ กำลังแซ่บ คันมีอีกก็กินได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะเพิ่นว่าแซ่บหลายจนว่าได้เซาเอาซื่อๆ เพิ่นว่า เอา สำหรับผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ แล้วก็ผู้ใดที่ติดตามมาแต่แรกๆ บ่าวเอก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ที่บ่ถิ่มบ่ลืมกันเนาะ ส่วนผู้ใดที่เคยติดตามบ่าวเอเดินทางไปลาว ไปหม่องหั้นหม่องนี้ เดี๋ยวบ่าวเอก็สิไปคือเก่าครับพี่น้องครับ ก็ไว้ติดตามเส้นทางการเดินทางของบ่าวเอนำกันว่าสิไปไสแน่ แล้วก็บ่าวเออยู่บ้าน บ่าวเอสิพาเฮ็ดหยังกินแน่ ไว้ติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ